ต่อไปนี้จะเป็นการร้องโน้ตเพลงลาวเสียงเทียนสองชั้น โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านเพชรมงคล พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ เอาหนังสือลง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ลาซอน เฮเฮ เอโดลาอู มันมากค่ะโดเล อะมีอะโดเลโอโดเล เลโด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 ลาลา สุดยอดมากนักเรียนฟา ลาซอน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 ลาลา เออเออ เลซอน ลาซอนซอนเลมีซอน มีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลา มีเลโด โด ซอนลาซอนซอนเล ซอนลาซอน เล ซอนลาซอน มีซอนซอนลา ไปเลยอ่ะมีเลโด โดเล เฮเฮ อ่ะมีเร เก่งมาก โด ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน ซอนลา โดเร อ่ะซอน เฮเฮเฮ เออ เลอ่ะมีเลโด โดเรมีเรโดรา อ่ะมีเลโด ชาชาเออเฮเฮ